สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาหาเรื่องเกี่ยวกับเอาราคายางพารามาบอกแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนั่นเองครับอันดับแรกเลยก็มาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% นั่นเองครับวันนี้กิโลกรัมละ57 บาท 50 สตางค์นะครับวันนี้ก็ยังปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องลดลงไปอีกที่50 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาก็จะอยู่ที่63 บาท 83 สตางค์นะครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปอีกที่1 บาท 24 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่65 บาท 99 สตางค์นะครับวันนี้ก็ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยคือ14 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้จะได้ที่ราคา49 บาทต่อกิโลกรัมครับวันนี้ราคาไม่ไปไหนยังทรงตัวนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ราคาที่24 บาท 50 สตางค์นะครับวันนี้ก็ทรงตัวเช่นเดียวกันครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่26 บาท 80 สตางค์นะครับวันนี้ราคายังทรงตัวนั่นเองครับ ยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนวันนี้กิโลกรัมละ29 บาท 30 สตางค์ครับราคายังทรงตัวครับและสุดท้ายก็คือยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ29 บาท 80 สตางค์นะครับวันนี้ก็ยังทรงตัวเช่นเดียวกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ไปชมตารางการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศกันเลยครับ